ยังไงแม่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเหรอ เฮ้ย เอ้ย แม่ แม่ลองกินอีกมันมันมันหวานเจี๊ยบเลย
ได้ หวานเจี๊ยบ
แม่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  แม
เอาลูกก็พูดไปแม่อัดวิดีโอลูกเก็บไว้ดูตอนเป็นผู้บ่าว
่
ใช่ไหม ผู้บ่าวใครเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน
แม่ลองกินดูสิ
ไป หวานเจี๊ยบ
หวานใช่ไหม
ฮะ
ให้คนอื่นเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอา แม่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 
คนอื่นเขาสั่งเราสั่งเสร็จแล้วเราจะไปเอาอีกทำไมเราพอแล้ว
แม่กับคุณจริงไหม จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
ทิ้งสิ
ใครอ่ะ พูดอะ ไม่กินหรอกแอบ แม่นี่เข้าไปแล้ว
เขาไปสั่งกาแฟ
อืม แม่เปิดประตู
ไปเปิดทำไมเราไม่ได้ไปซื้อของเขาเราจะเข้าไปทำไม
ไง
<laughs> เห็นแม่ไหม
เห็น
พูดสิพูดเหมือนแม่อัดวิดีโอน้องภูแม่พูดไปด้วยอัดวิดีโอไปด้วย เห็นแม่เป็นไง ฮะแม่เป็นไง
ได้สวยมาก
อือแล้วเป็นไงอีก
บอกเลย
<laughs> ปากแดงแดง ปากแดงเพราะแม่เป็นผู้หญิง